ปฐมกาลบทที่สามสิบเอ็ด ยาโคบหนีไปพร้อมกับครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของราบันพูดว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูราบัน เห็นว่าราบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่า จงกลับไปดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า ยาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วบอกนางทั้งสองว่า ฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อน แต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่าฉันรับใช้พระบิดาของเจ้าได้เต็มกำลัง บิดาของเจ้ายังบิดพริ้วต่อฉัน และเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสียสิบครั้งแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉัน ถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างและของเจ้า สัตว์ทุกตัวที่มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่าสัตว์ตัวนี้กลายเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวที่ก็มีลูกลายหมดหมด ดังนั้นแหละพระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉัน เมื่อมาในฤดูสัตว์เหล่านั้น อยากติดสัตว์ ฉันแหงนหน้าขึ้นดู ก็เห็นในความฝันว่า พวกแพะผู้ที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่างและแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่ายาโคบ ฉันตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ท่านบอกว่าเงยหน้าขึ้นดู แพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้น เป็นพวกตัวลาย ตัวด่าง และมีตัวมีจุด เพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ราบันทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอล ที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่น บัดนี้จงลุกขึ้นจากดินแดนนี้ และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิด ราเชลกับเรอาจึงตอบว่า เรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาของเราอีก บิดานับว่าเราเป็นเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือ เพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมด ความร่ำรวยทั้งหมดที่เจ้าจะทรงนำไปจากบิดาของเรา นั่นแหละเป็นของเรากับพวกลูกของเรา บัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่านเถิด ดังนั้นยาโคบจึงลุกขึ้นและจัดให้บุตรและภรรยาขึ้นขี่อูฐ แล้วต้อนฝูงปศุสัตว์ทั้งหมดของท่านไป ขนข้าวของทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมา ฝูงปศุสัตว์ที่ท่านได้มา ที่ท่านสะสมไว้ใน บัดดาอันอารัมเมื่อเดินทางกลับไปหาอิสอัค บิดาของท่านในดินแดนคานาอัน เวลานั้นลาบันออกไปตัดขนแกะราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วย ส่วนยาโคบก็ลักลอบทำต่อราบันคนอารัม โดยการไม่บอกให้รู้ว่าท่านตั้งใจจะหนี ยาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้ามแม่น้ำบายหน้าไปยังเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบเมื่อถึงวันที่สาม มีคนไปบอกราบันว่ายาโคบหนีไปแล้วลาบันก็พาญาติพี่น้องไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทางเจ็ดวันจึงทันยาโคบในถิ่นเทือกเขากิเลอาด แต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมาหาราบันคนอารัมในความฝันตรัสแก่เขาว่า ระวังอย่าพูดกับยาโคบเลยไม่ว่าดีหรือร้าย ลาบันตามมาทันยาโคบยาโคบตั้งเต็นท์อยู่ที่ถิ่นเทือกเขาส่วนลาบันกับญาติพี่น้องตั้งอยู่ในถิ่นเทือกเขากิเลอาด ลาบันกล่าวกับยาโคบว่าเจ้าทำอะไรเจ้าหลอกเราและพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเชลย ทำไมเจ้าจึงหนีมาอย่างลับๆแอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดีโดยให้มีการขับร้องลำมนาและผินเขาคู่ทำไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลานและลูกสาวของเราเล่า นี่เจ้าทำอย่างโง่เขลาเจ้าอยู่ในกำมือของเราแล้วเราจะทำร้ายเจ้าก็ได้แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่าระวังอย่าพูดดีหรือร้ายกับยาโคบเลย คราวนี้เจ้าต้องออกมาให้ได้เพราะคิดถึงบ้านบิดาของเจ้าจริงๆแต่ทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามาด้วย ยาโคบจึงตอบราบันว่าเพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่าน คืนจากฉันเสียอีกส่วนพระของท่านนั้นถ้าพบที่คนไหนก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลยค้นดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเราท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถิด ยาโคบไม่รู้ว่าราเชลขโมยพระเหล่านั้นมา ราบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบ เต็นท์ของเรอาและเต็นท์สาวใช้ทั้งสองคนนั้นแต่หาไม่พบจึงออกจากเต็นท์ของเรอาแล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชลส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ในกูบของอูฐและนั่งทับไว้ราบันได้คำดูทั่วเต็นท์แต่ก็หาไม่พบราเชลจึงพูดกับบิดาว่าขอนายท่านอย่าโกรธเลยที่ฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่าน ไม่ได้เพราะว่าดิฉัน กำลังลำบากตามธรรมดาของผู้หญิงดังนั้นราบันก็ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเคารพเลย ส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบัน ยาโคบกล่าวกับลาบันว่าฉันทำผิดอะไรฉันทำบาปอะไรท่านถึงไล่ตามฉันมาอย่างนี้ท่านคำดูสิ่งของของฉันทั้งหมดแล้วท่านพบอะไรที่เป็นมาจากบ้านของท่านก็เอาตั้งไว้ที่นี่ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่าน และให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราทั้งสองฉันอยู่กับท่านมายี่สิบปีแล้วแกะและแพะไม่ได้แท้งลูกและแกะตัวผู้ในฝูงของท่านฉันก็ไม่ได้กินที่สัตว์ร้ายกัดฉีกกินเสียฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่านฉันเองใช้ให้แล้วที่ถูกขโมยในเวลากลางวันหรือกลางคืนท่านก็เอาคืนจากฉันเวลากลางวันแดดก็เผาฉันเวลากลางคืนก็หนาวเหน็บฉันนอนไม่หลับฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่านยี่สิบปีแล้วฉันรับใช้ท่าน สิบสี่ปีเพื่อจะได้บุตรีสองคนของท่านและรับใช้ท่านหกปีเพื่อจะได้ฝูงสัตว์ของท่านท่านก็ยังเปลี่ยนค่าจ้างสิบครั้งถ้าพระเจ้าของบิดาฉันพระเจ้าของอับราฮัมและผู้ซึ่งอิสอัคยำเกรงไม่ทรงอยู่กับฉันแล้วครั้งนี้ท่านคงให้ฉันไปตัวเปล่าพระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉันและการงานตรากตรำที่มือฉันทำจึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้